ช่วงนี้ขอทำคลิปสั้นๆครับ ที่ธนาคาร CIMB ไทยนะครับผมโอ้โหมีพี่หมึกตัวใหญ่ๆเลยนะครับ สีแดงๆนะครับ Moving forward with you นะครับ แล้วก็มีพี่ก้องสหรัฐด้วย ด้านนี้ครับ มีน้อง Huuyaow กับพี่หมึกออตโต้นะครับผมออกโต้ออกโตปัสนั่นแหละปลาหมึกนั่นแหละครับ ใช่ครับก็ค่อยๆลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นบันไดนี่ครับโปรเจกต์ออกโต้ featuring กับน้อง Huuyaow นะครับผม Huuyaow Toy Charity นะครับ นี่ด้านนี้ครับ ก็ถ้าใครจะมาถ่ายภาพขออนุญาตห้ามไปสัมผัสเขานะครับผมงดกอดรัดฟัดเหวี่ยงผลงานค่ะ นี่หูยาวยาวสมชื่อจริงๆนะครับ ยาวสมชื่อจริงๆนะครับ นี่ครับโปรเจกต์ออกโต้กับ Huuyaow นะครับผม โดยคุณมัณฑนาเลิศกรกิจจานะครับ โอเคแล้วด้านนี้ก็มีรถด้วยครับ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว <laughs> ครับผม สบายใจไปกับทุกปัญหาเรื่องเงินต้องที่นี่เลยครับ ธนาคาร CIMB ไทยด้านนี้เลยครับผม <laughs> กำลังใจเลยจะสู้กำลังคน เอาโอเค นี่เลยครับ CIMB ไทยครับโอเคครับ